สวัสดีครับ ผมเซเบนครับ รถยนต์มือสองดีออโต้ยูสคาร์จังหวัดอุบลราชธานีเซเบนนะครับ วันนี้มีรถ Suzuki Swift ที่ใครหลายคนนะกำลังมองหาน้องคันนี้นะ บอกว่าสวยจริงๆนะครับ มาดูกันใกล้ๆดีกว่าครับ นี่เลย Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ คันนี้ราคาตั้งอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทเนาะวันนี้นะครับ ราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่สบายๆนะ แค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทต่อตลอดอายุสัญญาเนาะผิวพรรณน้องเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ทุกอย่างเดิมมากๆนะครับ อันนี้เราได้จากลูกค้าเลยนะ ทุกอย่างสวยงามจริงๆนะครับ ไฟหน้าเป็น reflector เนาะแล้วก็มีไฟ daytime running นะครับให้เรียบร้อยไอ้ตัวนี้เป็นล้อกระทะขอบ สิบหก เนาะเดี๋ยวตัวยางเซเบนจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้นะด้านข้างขอบประตูเนาะอันนี้คือมาเดิมจากลูกค้านะ ผิวพรรณน้องสวยงามมากๆนะครับ มีมือจับเป็นเบ้าเป็นโครเมียมเนาะอ่าภายในก็เดิมคันนี้นะ มันจะเป็นเบาะผ้า แต่คันนี้คันนี้เนาะก็จะเป็นหนังหุ้มเบาะอีกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ผิวพรรณน้องสวยงามมากๆเนาะภายในก็จะดำตัดด้วยสีครีมนะครับ แล้วก็เบาะเป็นดำแดงแนวสปอร์ตมากขึ้นอ่ะดูเม็ดอาร์ตไหมอ่าเนี่ยเดี๋ยวเซเบนให้ดูเม็ดอาร์ตนะ ทุกอย่างเดิมบอกเลยนะครับ นี่ทุกอย่างเดิมสภาพสวยงามจริงๆนะครับ เดิมนะครับลูกค้าไม่บิดไม่เบี้ยวนะอ่ะดูด้านหน้าก็ได้ เราเป็นโชว์รูมเนาะรถยนต์มือสองนะครับ เรามาจาก Nissan นะครับ Nissan จังหวัดอุบลนะ อันนี้คือเราการันตีให้เลยนะครับ ทุกอย่างเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมมาก น่าใช้จริงๆ ตัวปี สองพันสิบแปด นะ ก็จะเป็นมือจับแบบนี้ มือเปิดด้านนี้ แบบนี้ ทุกอย่างเดิมนะครับ เบาะพับได้นะ สี่สิบ หกสิบ สวยงามมากนะครับ น่าใช้จริงๆ บอกเลยทุกอย่างเดิม คานเดิม เม็ดอาร์ตเดิม สวยงามนะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังดีกว่า ดูบ้านท้ายน้องดีกว่านะครับตัวตัวด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เนาะ แล้วก็ Suzuki ฟอนต์ยังอยู่เดิมนะครับ ฟอนต์ยังอยู่ครบนะ Suzuki Swift แล้วก็ตัวด้านท้ายจะมีไฟเบรก หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ตัวสปอยเลอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้โห เซเบนบอกเลยครับว่าคานบนเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ สภาพเดิมสวยงามมากนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะ ไม่เคยแกะทุกอย่างเดิมนะครับ ลูกค้านี่คันนี้ก็แม่แรงครบ มันจะเป็นชุดเราเรียกว่าอุปกรณ์ฉุกเฉินเนาะไม่มีล้ออะไหล่ให้นะครับ ทุกอย่างเดิม คันนี้เนาะราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนสบายๆ เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะอ่ะภายในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป อ่าด้านในนะครับเซเบนบอกเลยนะครับ ตัวด้านในนะสภาพสวยงามมากๆนะ อย่างที่บอกนะครับเบาะก็คือจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่ามีตัวหนังหุ้มให้นะครับ ก็กันเลอะเนาะขออนุญาตสตาร์ทนะคันนี้นะครับไมล์แค่ เเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับลูกค้าก็ปี สองพันสิบแปด ผมมองว่ารถก็ใช้ไม่เยอะ อันนี้ถือว่ารถใช้งานปกตินะ ทุกอย่างเดิมนะครับ มี book service ให้พร้อม book service ยังอยู่นะครับลูกค้า ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะ เครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เนาะนะครับ แบบนี้นี่ตัวที่เสียบจะมีตัวนี้ ยู เอส บี นะครับ นี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ power outlet ให้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวเกียร์เนาะจะเป็นในส่วนของเกียร์ ซี วี ที นะครับ ก็ตัวนี้จะมีอ่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีสามารถ turn รอบได้นะครับ อยู่ที่ สองพัน รอบ สามพัน รอบได้นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ นี่
คอยตั้งรับ
สามารถเครื่อง
ยื่นอย่างไรไม่มีปัญหานะครับและท่านก็พูด
เล่นเครื่องเล่นได้เนาะนี่ครับผ่านตัวนี้ได้เลย อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารดีกว่าครับว่ากว้างแค่ไหนไปดูกันครับ ตัวด้านหลังของ Suzuki Swift นะเซเบนบอกเลยว่าด้านหลังกว้างนะครับ ลูกค้าก็คือนั่งสบายนะครับ โถงเนี่ยเขาจะใหญ่หลังคาบนเนี่ยเขาจะใหญ่นะครับ จะกว้างนะครับ จะสูงนะ คนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนาะก็นั่งสบายนะครับ เบาะพับได้ สี่สิบ หกสิบ พับได้นะ พับมาแบบนี้วางของวางอะไรได้ วางโต๊ะวางเก้าอี้ได้ ถึงจะเป็นรถเล็กนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าความออปชั่นน้องเนี่ยบรรจุได้เยอะจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องดีกว่าว่าสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับ อ่า มาดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าน้องสวยงามแค่ไหน ผมบอกเลยนะคันนี้นะครับ ทุกอย่างเดิมลูกค้าทุกอย่างเดิมคานเดิมนะครับ เบ้าเดิมนี่ครับ ทุกอย่างเดิม ทุกอย่างเดิมเนาะนี่ตัวคานแล้วก็มอกก็ยังอยู่เบ้าเดิมไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ไม่โป๊ะไม่อะไรเนาะคันนี้เดิมคานหน้าเดิม เครื่องเดิมไม่เคยถอดนะครับ จุด mark ก็ยังอยู่นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง แต่เป็น สี่ สูบนะครับ เป็น สี่ สูบนะ สี่ สูบ แปดสิบสาม แรงม้านะครับ ลูกค้าอ่ะคันนี้เซเบนบอกเลยนะครับว่าคันนี้ราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนสบายๆนะ ตลอดอายุสัญญาแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับอ่ะโปรโมชั่นส่งท้ายปลายปีนะครับ ส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ถ้าใครสนใจเนาะเจ้า Swift คันนี้นะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ย้ำนะ ปี สองพันสิบแปด รถใหม่มากนะครับ อยู่ที่โชว์รูม ดีออโต้ ยูสคาร์ นะครับ ติดกับสยาม Nissan จังหวัดอุบลราชธานี หรือลูกค้านะครับ ถ้าชอบนะ หรือชอบแบบเซเว่นรีวิวนะ ก็โทรมาฟาดได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ ถ้าใครอยากได้อยากชอบนะครับ ก็รีบมาจับจองนะ หนาวนี้กอดใครหนาวไหมพี่ลมพร ฝากไว้ด้วยจ้า